อีกหนึ่งรุ่นครับเข้ามาใหม่ครับ ปี 2000 อะไรเนี่ยไหม
รุ่นนี้เหรอ
ปีนี้ปีอะไร 2000 อะไร
2021
2021 นะครับ เป็นคัน Pokee Pegasus ครับ ปีกษัตริย์นี่แปลว่าอะไรไหม เทพเจ้าเหรอ
ไม่ใช่
ปีกษัตริย์ทำไมเป็นรูปม้าน่า
เป็นม้า
เป็นม้าเหรอ
ครับผม
ปีกษัตริย์นะครับ
เพกาซัส
ตกใจหมดเลยนึกว่าเสียงอะไร
บอกแล้วว่าลูกมันเนี่ย ลูกมันเป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่เช้าเลยนะ
<laughs> นี่นะครับ เป็นปีกษัตริย์นะฮะ โปกีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้จะเขียน limited ตรงด้ามไหมนะฮะ
สิครับ
เขียนใช่ไหม เพราะว่ารุ่นเนี้ย
ตอนนี้รู้สึกว่ารอบนี้มันมา
ทำไมเราได้น้อยจังเลยอ่ะ
มันเข้าเมืองไทยแค่50 คันรอบเนี้ย
อ๋อ เข้าเมืองไทยให้แปลว่าเป็นของไต้หวันใช่ไหม
ไม่
มาดูข้างกล่อง
มีของเขา
ชอบเถียงกันเหลือเกิน มันก็ต้องมาจากประเทศนี้อยู่แล้วนะฮะแต่การใช่ทุกอย่างผลิตที่นั่นหมดเลย
ไม่ใช่ จีนสิ ประเทศจีน แต่เขาไม่รองรับของเขาเอง
นะ ตัวนี้เป็นโปกีมาดูข้างกล่องกันเพื่อไม่ให้เสียเวลานะฮะ เมตร 8 เป็นคัน4ท่อน ปลายอยู่ที่ 0.5 โคนอยู่ที่ 5.0 คันยาวนี่คือจากปลายคันจนถึง ตูดคันนะฮะ อยู่ที่ 52 เซน น้ำหนักอยู่ที่ 34 กรัม โอ้โห ใส่แมสมันอึดอัดมาก ขอถอดแป๊บนึงนะ <laughs> หายใจไม่ออก อ่ะ เดี๋ยวให้คุณไม้แกะดูเลย ทำไมเสื้อไม่เห็นได้ใส่อย่างนี้บ้างเลยอะ เสื้อแบ็คฟ็อกอะ
เขาแถมให้ตัวเดียว
มันแทมให้แต่เจ้าของร้านสิครับ
ทำไมเราก็ไม่ได้
แถมให้แต่เจ้าของร้านสิครับ
ถ้ามีเสื้อไดว่าเราขอเสื้อไดว่าก็ได้ อาชิมาโน่ก็ได้
ไม่มี
ตอนนี้มีของลาพาร่า
ทำได้แต่เจ้า
ลาพาร่าเราก็ต้องซื้อด้วย
เออ
<laughs> อ่ะ มาดูครับ ในกล่องมีอะไรกันบ้าง
น่าจะมีสองแล้วก็เอกสาร
มีซอง เอกสาร อ่ะ ได้มาคันนี้ได้แค่ 5 คันนะฮะ
5 คันแค่นั้นแหละ
สั่งได้มาไม่เยอะ จะบอกว่า limited ยังไง นี่ดูตรงด้ามครับ เห็นไหม Limited Edition นะฮะ ไม่โฟกัส โอเค อันนี้คือผลิตใช่ไหม 1976
อันนี้โปกี้บริษัทโปกี้คือมันเปิดบริษัทตอนปี1976
บริษัทโปกีเปิดตอนปี
เบอร์ 1976
1976 นะฮะ ตัวนี้นะ แล้วเขาก็เขียนติดด้ามมาเลย อันนี้เขาเขียนมานะ เราก็จะอ่านตามที่เขาเขียนมานะฮะ Limited Edition นะฮะ ตูดเป็นทองเหลืองแน่นอน
ครับ
แล้วก็ตรงด้ามนี่ฮะ ผมจะดูให้ดูที่ด้ามนะครับ แสงไฟเข้าแล้วครับ ด้ามตรงเนี้ยมันเป็นสลัดสีออกน้ำเงินเข้มใช่ไหมคุณไม้ คุณไม้ถือให้หน่อย
เข้ม กับม่วง
น้ำเงินเข้มนะครับ
กับม่วง
texture ตรงนี้มันจะเป็นสากๆมันช่วยในเรื่องการลื่น
ใช่
จับแล้วด้ามไม่ค่อยลื่น
ไม่เลืองมาเบียเวลามีโดนน้ำโดน
เวลามันโดนน้ำโดนอะไรนะ มันจะไม่ค่อยลื่นนะฮะ มันจะยึดติดมือกระชับมือ ถามว่าน้ำหนักเยอะไหมข้างกล่องเขาก็ระบุมาอยู่ที่ 34 กรัมนะฮะ 34 กรัมก็ถือว่าไม่ได้หนักมาก เวทคันเป็นไง ถ้าเราต้องยืดออกให้หมดใช่ไหม ถ้าเราจะเช็ค balance คันนะฮะ จะเช็ค balance คันว่าหนักขนาดไหน อ้าวมาดูคร่าวๆกันนะฮะ ตัว เนื้อ blank คัน อ่ะ คุณไม้ถือให้หน่อย เนื้อ blank คันตัวนี้มันเป็นสีขาวมุกนะฮะ เห็นชัดไหม คุณไม้เรามาประคองหน่อย เราจะให้ถ่ายให้เห็นสี ขาวมุกที่เราว่าตรงนี้นะฮะ สีขาวตรงนี้ที่เห็นนะ มันจะเหลือบมุกมุกต้องเห็นของจริงนะฮะ ถ้าใครอยู่แถวเชียงใหม่ก็เข้ามาดูได้ ค่อยๆหมุนนะฮะ นะ เอาละตัวนี้ก็จะเขียนคำว่า ปีกษัตริย์นะฮะ แล้วก็เป็นโลโก้ ตามมาด้วยระยะ 180 นะฮะ คันถือว่าน้ำหนักเบานะ ไม่ได้หนักนะ
บ้าบ้าบ้า
ตัวเนี้ยผมก็เคยใช้แล้ว มันก็จะมีความไงดีอะ ตึงๆ จะว่าย้วยก็ไม่เชิงย้วย จะมีความอ่อน
รู้สึกว่าตัว
อ่อนมากก็ไม่ได้อ่อนมาก
เป็น weight ml
น่าจะเป็นเวท
ใช่ไหม
ใช่ใช่ นี่ครับ จุกลองดึง คุณไม้ลองดึง จุกเป็นไร
ข้างบนเป็นทองเหลืองข้างหลังเป็นพลาสติก
บนทองเหลือง ล่างพลาสติกนะฮะ นะ แกะดู โอ้โห เอ๊ะ รอดนี้ไปเชือกสีแดงเหรอ
ต้องผมกับเชือกสีแดงครับ
อ๋อ เชือกสีแดง นี่ไม่มีแบริ่งนะฮะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ไม่ใช่ตัวแบริ่งนะฮะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ไม่แบริ่ง รุ่นก่อนที่ผมใช้ก็ไม่มีแบริ่ง
ไม่มีครับ
รุ่นนี้จะไม่มีแบริ่งนะฮะ เนื้อ blank แรกก็สีขาวเลย blank ท่อนแรกนี่ก็ 0.5 มิล นะฮะ 0.5 มิล ชักชักชักออกมาท่อนที่2เป็นไง
ที่สองก็มี
ท่อนที่ 2นี่จะมีขีบน้ำเงินอยู่นะฮะ
เป็นน้ำเงิน
แล้วก็จะเห็นเนื้อ blank แบบ
เกลียว
เกลียว เนื้อ blank เกลียว เห็นได้ชัดเลย ท่อนที่2 ตามมาด้วยท่อนที่3 ท่อนที่3ก็เป็นเนื้อ blank แบบไง เนื้อเกลียวนะฮะ
แดง
สุดแล้ว มาถึงท่อนที่4 จริงๆอยากให้ดูชัดๆใกล้ๆเลยแน่ๆมันจะเหลือบมุกๆเงี้ย สีขาวก็จะออกมุกๆงี้นะครับ น้ำเงินก็ออกมุกๆนะฮะ <laughs> ถ้าอยู่ไกลไม่ได้ยินครับ คุณโบเขาบอกว่าเหลือบมุกมุก มันจะมีเหลือบมุกมุกอยู่นะ ขอจับแล้วก็ลองสะบัด อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เวทคันเป็นอย่างนี้นี่เอง เอาเวทคันเป็นไงให้คุณไม้อธิบายดีกว่า
น่าจะ น่าจะออกไป ML นะ
อ้าว เสียงดังหน่อย
น่าจะออกไป
เวทเป็นไงบ้าง
ML เนาะ
น่าจะออกใช่
เพราะว่ามันดูมัน
ML แต่
กลาง
อ่อนมากไหม
คัน
ผมว่ามันไม่ได้อ่อนมากนะฮะ
ใช่
ไม่ได้อ่อนมาก
กลางคันจะแข็งหน่อยอ่ะ
กลางคันจะแข็งแข็งแข็งหน่อย
แข็งแข็งหน่อย แต่ปลายคันอ่อน
ถ้าเทียบไปมันเหมือนพวก Poki Animal ไหม
มึนๆครับใช่แล้ว
เนาะเหมือนโปกีแอนิมอลเลย
ครับ ผมว่าน่าจะเป็น weight ML เหมือนกัน
เออ
แต่รู้สึกว่านี่ดึงดึงหน่อยดึงกว่าหน่อย
อ๋ออันนี้มันจะตึงๆกว่าหน่อย
เพราะว่าแรงมันน่าจะดีกว่า
ใช่ แต่ตัว Animal มันจะมีความ อ่อนๆหน่อยนะ
ใช่
อ่อนๆ แล้วก็ ถามว่าตึงมือไหมก็ไม่ค่อยตึงมือนะ
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ ฝรั่งบอกได้อยู่ ตัวนี้ก็คือตัวปิกาซันนะฮะ ถ้าใครชอบก็ ลองสอบถามเข้ามาได้ ถ้าจะให้เราเปรียบเทียบ กับอะไรอ่ะ
มันอ่านในโมนั่นเหรอเวทประมาณ
ตัวนี้เปรียบเทียบกับ DXR เนี่ย เราจะบอกไม่ได้เลยว่า DXR มันมีความเบา
แน่นอนว่า
และเนื้อแบงค์เขาจะมีความบางกว่า
คนละเรื่องอะไร
คนละ
คนละเกรดคนละเกรดแล้ว
เรื่องกันเลยคนละเกรดกันเลยนะฮะ ถ้าจะเทียบกับ DXR นะ เพราะว่า 1 เนื้อแบงค์เขาจะมีความบาง เซนส์ของคันเขาก็จะดีกว่า
ดีครับใช่
แต่ตัวเนี้ยคือสินค้ามาตามราคา และตัวเนี้ยอีกอย่างมันเป็นตัว limited
ใช่
ถามว่าตกกุ้งดีไหม ก็ต้องบอกว่าดีครับ ดีในลักษณะในเรื่องของชั่งกุ้งวัดกุ้ง ถามว่าถ้าอยากเก็บตัวกุ้งให้มันเร็วอ่ะ ถามว่าดีไหม
ดีครับ
ดีนะบอกเลยว่าดี บางคนเขาก็ชอบแบบนิ่มๆ สายนิ่มๆ สายอ่อนโยนนะฮะ อ่อนโยน สายหวานนะฮะ ตัวนี้ไม่มีแบริ่งนะ นี่นะ อ่ะ เดี๋ยวดูครับ อันนี้ก็ตึงแล้วนะ นี่สายหวานนะ บอกเลย สายหวาน แต่ถามว่าแข็งไหม ไม่ได้แข็งนะฮะ ถามว่าอ่อนมากไหม ไม่ได้อ่อนนะฮะ ไม่ได้อ่อนนะฮะ อันนี้ก็ตึงเลยนะครับ ดูครับ คันครับ ผมจับอยู่นี้นะครับ
ลอง
ท่อน 1 2 3 ลงเกือบ
ลองตั้งกลางกลางตอนสาม
ลงถึงกลางท่อน3นะฮะ
โอเคแล้ว
ลงถึงกลางท่อน3มาดูนี่ครับ หลบเสียงมอเตอร์ไซค์ก่อน เดี๋ยวเขาจะมีแข่งมอเตอร์ไซค์กันนะครับ ดูตรงๆ เห็นไหม ดูตามขีดน้ำเงินเลยนะขีดแรกที่ใกล้คุณไม้นะฮะ ขีดแรกใกล้คุณไม้คือท่อน1ตามมาด้วยท่อน2ตามมาด้วยท่อน3นะฮะแล้วก็ปลายที่ผมจับคือท่อน4ดูลักษณะการลงผมกดลงตรงๆนะฮะกดลงตรงๆความโค้งของคัน ก็จะเป็นลักษณะนี้ตามที่ท่านผู้ชมได้ชมอยู่นะฮะ นี่กดลงหนักกว่านี้เลย
แต่คอนสามมันจะแข็ง
ท่อน3มันจะแน่นละ
คอนสามมันแน่นคอนปลายคอนสองจะอ่อน
1 2อ่อน3แน่นนะฮะ
เรียกว่า ML
ML คุณไม้ตั้งให้เลยว่า ML มันก็ ML จริงนะถ้าคนเล่น ตกกุ้งมาหลายๆเวทอ่ะมันจะมีเวทในระดับที่ การตกกุ้งอ่ะมันจะมีหลายระดับ บางคนชอบอ่อนอ่อนมากก็ UL บางทีจะเป็น UL ขึ้น L ใช่ไหม
ใช่
UL ขึ้น L L เสร็จปุ๊บก็มันก็จะขึ้นมาเป็น M
L
ML แล้วก็
ML ก่อนแล้วก็ M ทีหลังแล้วก็ L
ML M ML ก็คือ medium light ใช่ไหม
ถ้า M ใช่ถ้า M คือแข็ง
M คือแข็ง
แข็งเนี่ย
M คือแข็ง เราก็ มาดูนี่ ถ้าชอบนะก็ ชอบเวทเนี่ยตามที่ผมพูดให้ฟังนะฮะ ถ้าชอบเวทนี้ก็สนใจสั่งซื้อมาได้ ราคา กำลังมาละกำลังมา ราคาเป็นไงคุณไม้
ค่าอยู่ที่1,900 บาทครับ
1,900 บาท
ครับ
นะครับ 1,900 บาท บวกค่าจัดส่งอีก 80 บาท
ครับ
ก็เป็น 1,980 ถ้าใครจะให้เก็บปลายทาง
ครับ
บวกไปอีก 3% นะครับ 1,980 บวกอีก 3% ลองไปคิดดูว่าชอบไหม ลองตัดสินใจดู ถ้าชอบก็ อย่าลืมอะไร เอาไม่ช่วย
Subscribe
Subscribe สับตะไคร้กันนะฮะ ถ้าชอบเดี๋ยวผมจะทิ้งการสั่งซื้อไว้ข้างล่างคลิปนี้นะฮะ กับคัน Pokee Pegasus ในราคา 1,900 บาท ค่าจัดส่งอีก 80 บาท นี่ สีขาวๆ ใครชอบสีขาว Limited Edition ต้องจัดครับ Pegasus ครับ ไปแล้วครับ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลาแล้วก็ตกจุ้งครับ <laughs> แก้ให้ด้วยดิ
<laughs> กุ้งสีขาว
เอาปิดเครื่องทำไง
ทำไม่ได้
เอาไม่ได้
นี่คนละเครื่องแล้ว
อ๋อ คนละเครื่อง โอเค ไปแล้วครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ